สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสาระดีๆ by พี่พรนะคะ จะมาสอนเทคนิคง่ายๆ ในการคัดลอกลิ้งค์สินค้าลงในตะกร้าสินค้าของเรานะคะคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนการเพิ่มลิ้งค์สินค้า ไปที่ TikTok แอป TikTok นะคะ จากนั้นเราก็มาที่สินค้าที่เราจะนำมาโปรโมทคลิปนะคะ เราได้เตรียมเอาตัวนี้นะคะเซรั่มโซนี่ค่ะ ถัดไปค่ะ กดถัดไปเลย หลังจากนั้นก็กดถัดไป กดถัดไปเสร็จ แล้วก็มาหน้านี้นะคะ มาอธิบายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราที่เราได้โพสต์ลงไปนะคะ แล้วก็เราได้เคยโพสต์ไปแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปแฮชแท็กเซรั่มแฮชแท็กเซรั่มแค่นี้นะคะ เรากดถัดไป นี่ค่ะจุดประสงค์สำคัญของเราคือ เราต้องการเพิ่มลิงก์สินค้าใช่ไหมคะ กดเพิ่มลิงก์ค่ะ เราก็จะเจอตะกร้าสินค้าสีเหลืองนะคะ ตะกร้าสินค้าสีเหลือง เขียนว่าสินค้าโพสต์สินค้าในวิดีโอของคุณ กดเพิ่มลิงก์แล้วก็มาหาสินค้าที่เราได้เพิ่มไว้ในตะกร้าสินค้าของเรานะคะ เพื่อที่จะทำการเพิ่มลิงก์ กดเพิ่มลิงก์ค่ะ จากนั้นก็จะมาหน้านี้ก็จะเจอเราก็ใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ลงไปนะคะ อันนี้ได้ใส่ไว้แล้วเขียนเซรั่มโซเซตเราตัวนี้ได้เพิ่มลิงก์ลงไปแล้วนะคะ อยู่ในตะกร้าช็อปของเรา ถ้าเราลองกดเข้าไปดูค่ะเนี่ยมันจะมีรายละเอียดบอกนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ การจัดส่งฟรี มันจะมีรายละเอียดและสรรพคุณบอกละเอียดเลยนะคะ ถ้าซื้อตอนนี้เราก็กดสั่งซื้อ แล้วที่สำคัญใน TikTok Shop เราส่งสินค้าฟรีด้วยนะคะ ถ้าเกิดซื้อในหน้านี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ สาระดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะวันนี้สวัสดีค่ะ